ปัญหาที่พบในช่วงฤดูกาลกล้วยไม้สกุลช้างแทงช่อดอก ใบที่มีสีเหลืองแล้วก็แห้ง เหมือนต้นนี้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้สกุลช้าง ที่มีลักษณะใบสีเหลือง ในช่วงฤดูกาลแทงช่อดอก เรามาชมกันเลยค่ะ กล้วยไม้สกุลช้างใบที่มีลักษณะ การทิ้งใบเหลืองในลักษณะอย่างนี้ ช่วงฤดูกาลแทงช่อดอก ติ๊กพาทุกท่านมาชมนะคะ ที่สวนบ้านติ๊กก็ได้มีหลายต้นหลายกระถางเลยค่ะ ที่มีลักษณะใบสีเหลืองแล้วก็ทิ้งใบ ในช่วงฤดูกาลแทงช่อดอกนี้ อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับกล้วยไม้ มีการทิ้งใบเพื่อที่จะแทงช่อดอกออกมา ช่วงฤดูกาลแทงช่อดอกกล้วยไม้สกุลช้าง ที่สวนบ้านติ๊กจะพบใบเหลือง ทั้งๆที่ลำต้นของเขามีการแทงช่อดอก ต้นนี้ก่อนที่แทงช่อดอกใบสีเขียว ที่สวนก็มีการบำรุงฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ เป็นปุ๋ยชนิดที่บำรุงต้น บำรุงราก บำรุงใบ สาเหตุของเขาก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเกิดจากเพราะอะไร ใบเริ่มเหลือง ทั้งๆที่ต้นนี้กระถางนี้มีการแทงติ่งดอกออกมา พร้อมที่จะแทงช่อดอก ในลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้เนื่องจากช่วงฤดูการแทงช่อดอกของกล้วยไม้สกุลช้าง มีการทิ้งใบในช่วงฤดูการแทงช่อดอกนะคะ แต่ต้นนี้ลำต้นก็สมบูรณ์ดีค่ะ ดอกของเขาเริ่มยาว แต่มาดูต้นนี้ใบของเขายังเขียวอยู่นะคะ แตกต่างจากต้นเมื่อกี้ ที่มีลักษณะใบที่เหลืองพร้อมที่จะทิ้งใบ ต้นนี้ก็มีใบที่เขียว ทั้งๆที่ได้แทงช่อดอกออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ใบสมบูรณ์เขียวดีค่ะ ต้นใหญ่ๆต้นนี้ ใบแข็ง แล้วก็ใบมีลักษณะสีเขียว ต้นนี้ต้นใหญ่ๆ ใบ ก็เริ่มสมบูรณ์ดี แต่ก็มีเหลืองอยู่หน่อยนึงนะคะ ในช่วงท้ายๆปลายๆใบ ต้นนี้ยังสมบูรณ์ดีค่ะ ใบของเขายังเขียวอยู่ ใบนี้ต้นนี้สมบูรณ์เลยค่ะ มาเจออีกต้นนี้รู้สึกว่าใบจะเหลือง พร้อมที่จะทิ้งใบนะคะ ใบเหลืองแล้วก็จะแห้งร่วงหล่นลงไปนะคะ ต้นนี้ ใบเขียวสมบูรณ์เลยค่ะ ต้นนี้ก็เขียวสมบูรณ์ ต้นนี้ใบเขียวสมบูรณ์ ส่วนใบนี้จะมีการใบเหลือง3ใบนะคะ จะเริ่มจากปลายใบ อันนี้เป็นท้ายๆใบแล้วก็เริ่มอันนี้ ต้นนี้ก็เหลืองเหมือนกันค่ะ นี้ใบท้ายใบนะคะ ลักษณะใบเหลือง ต้นนี้เขียวสมบูรณ์ดีค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มเหลืองๆตรงนี้แล้วค่ะ รากเดินดีเลยค่ะตรงนี้ อันนี้ก็ใบเขียวสมบูรณ์ดีค่ะ ฝั่งนี้ก็ใบเขียว เหมือนต้นนี้ การแทงช่อดอกของเขาออกมาแล้ว ก่อนที่แทงช่อดอกได้สักพักหนึ่งก็จะมีลักษณะใบ เริ่มสีเหลืองนะคะ เป็นลักษณะเหมือนแทงช่อดอกออกมา ติ่งดอก อันนี้จะเป็นติ่งดอกอยู่นะคะ สองข้างเลยติ่งเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็ ที่สวนก็ได้รดน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นยาทุกสัปดาห์ แต่พบปัญหาใบ อาจจะเป็น มีส่วนเป็นไปได้ เนื่องจากสภาพอากาศช่วงฤดูกาลนี้ มีอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ลมหนาวเข้ามาเยือน สภาพอากาศอาจจะมีส่วนที่ทำให้กล้วยไม้ทิ้งใบ หรือว่าอาจจะมีส่วนตรงที่ ปุ๋ยเรื่องปุ๋ยด้านปุ๋ยฉีดพ่น ปุ๋ยบำรุงต้นอาจจะ ฉีดพ่น ไม่ทั่วถึง ไม่ได้ตามสูตรก็จะมีส่วนที่จะเป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้ใบ เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะเสียใบที่สวยๆ อันนี้ก็จะรอแต่การร่วงนะคะสำหรับใบที่มีลักษณะเป็นแบบนี้